ครับ ลูกค้าวันนี้เฮียต้อยจะมาโชว์อะไรหน่อย ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะ ที่เฮียต้อยทำออนไลน์ ลงออนไลน์ไปขายลงแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดที่ลงไปที่ออนไลน์นะ แต่ก็มีลูกค้าติดตามเยอะแล้วก็ให้กำลังใจ ตำหนิบ้างอะไรบ้าง ก็ตำหนิเฮียต้อยกับชอบ ก็จะได้เอามาปรับปรุง แต่ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจมา แล้วผู้ติดตามก็เยอะแล้วก็ทางไอ้ทาง YouTube ก็ให้รางวัลเฮียมาเฉลยแป๊บมีผู้ติดตามต้องเท่าไหร่เนี่ยอยู่ไหนต้องแสนนะเป็นเนี่ยแสนเลยนะ ก็เขาให้รางวัลเฮียมา ให้รางวัลเฮียต้อยมา ก็ขอบคุณนะเฮียต้อยก็ดีใจว่าจากจากลูกค้านี่แหละที่คอยให้คอยคอยคอยกดกดให้กำลังใจคอย คอยติดตามมาตลอดเลยว่าก็มีอะไรบ้างมีชุดอะไรบ้างเฮียต้อยก็พยายามจะปรับปรุงไปเรื่อยๆฮะมีอะไรแก้ไขอะไรเฮียต้อยก็จะพยายามแก้ไขจะไม่หยุดอยู่กับที่เลยนะอันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าเลยนะก็ผู้ติดตามเยอะเป็นแสนเลยก็ให้ในทาง YouTube ก็ให้รางวัลเฮียมาเนี่ยลูกค้า ทางโรงงานโรงงานที่เฮียต้อยทำมันก็มีเยอะมีตู้บ้านตู้เล็กตู้น้อยตู้บลูทูธตู้ล้อลากตู้อะไรตู้ใหญ่ตู้กลางแจ้งเสียงตู้ของตู้แฝงงานงานสนามงานสารพัดทุกรุ่นเลยนะเฮียต้อยทำหมดเลยแต่ว่าที่ที่ลูกค้านิยมเนี่ยลูกค้านิยมมากเลยนะตอนนี้มาอันดับหนึ่งเลยนะก็จะมีนิยมเป็นชุดนี้เลย เป็นชุดชุดนี้เขาเรียกชุดสเตอริโอสเตอริโอก็หมายถึงว่าเราใช้ power สองตัวตัวล่างเนี่ยเราก็แยกขับเบสนะขับเบสตัวบน แล้วก็มาแยกขับเป็นกลางมันก็จะได้ออกเสียงเป็นเป็นแยกกลางแยกเบสแยกเป็นสเตอริโอซ้ายขวาแต่ถ้า power ตัวเดียวเนี่ย เราก็แบ่งขับครึ่งหนึ่งไปขับเบสครึ่งไปขับกลางเขาเรียกว่าระบบ mono รวมๆแต่ว่าพูดถึง น้ำเสียงที่เปิดออกมาแล้วเสียงร้องเพลงออกมาแล้วนะเสียงเพราะเสียงไพเราะพิ้วเสียงใสสะอาดหวานแจ๋วเสียงเป็นแยกเลยนะก็ต้องเป็นระบบสเตอริโอก็ชุดเนี้ยที่ว่าลูกค้านิยมนะอย่างที่ที่ที่เฮียต้อยถ่ายถ่ายลงเยอะที่สุดก็คือเป็นชุดนี้เลยชุดนี้ก็คือเบสสิบห้า เบสสิบห้ากลางสิบสองนะกลางสิบสองตัวนี้เป็นไม้ธรรมดาแต่เฮียต้อยจะทำไม้สองอย่างไม้อัดเกรด A กับไม้ไม้เนื้อแข็งธรรมดาทำให้ลูกค้าเลือกสองระดับราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะก็เป็นชุดนี้เลยชุดสเตอริโอสเตอริโอเพราะว่าสองตัวปีหนึ่งตัวเนี่ยที่ที่เฮียต้อยถ่ายถ่ายลงออนไลน์มากที่สุดเนี่ยอย่างชุดนี้นะชุดนี้ที่ลูกค้าเห็นเพราะว่าสองตัวนะหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบลูกค้าได้เพราะว่าสองตัวนะแต่ถ้า หมื่นห้าหมื่นห้าเก้าร้อยหมื่นห้าเก้าร้อยลูกค้าจะได้ power ตัวเดียวก็คือตัวล่างเนี่ย แท่นตัวล่างเนี่ยรุ่นหนึ่งหกห้านะจะได้ power ตัวเดียวกับปีแต่ถ้าลูกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งแต่ถ้าลูกค้า จะเอา power สองตัวตัวบนแปดร้อยวัตต์นะตัวล่างพันวัตต์ก็เป็นระบบสเตอริโอพร้อมทั้งปีเบสสองใบนะตู้เบสสองใบเสียงกลางสองใบพร้อมเปิดเลยนะพร้อมสายสูงหงยานพร้อมทุกอย่างทุกอย่างก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานนะก็โรงงานก็จะลดค่าขนส่งให้สี่ร้อยลูกค้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยนะเป็นช่องตู้ลำโพงนากาชินะลูกค้าต้องพิมพ์มาอย่างนี้เลยช่องตู้ลำโพงนากาชิแต่รับประกันหนึ่งปีทำมาแล้วสามสิบกว่าปีเลยนะเป็นช่องนี้เลย add ลง add ไลน์เบอร์เบอร์เบอร์ทงเบอร์โทรนี่มีหมดเลยนะที่อยู่ที่อยู่นี่นะอยู่ในช่องตู้ลำโพงนี่เลยโลโก้ตัวนี้เลยคลิปคลิปชุดนี้เลยนะเป็นคลิปที่ดูเยอะที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวเฮียต้อยจะพาไปดูของจริงเลยว่าว่าเนี่ยเป็นนะเป็นตู้บ้านนะเป็นตู้บ้านตัวนี้จะเป็นตู้บ้านเป็นคลิปที่ลูกค้าดูเยอะที่สุดเลยเดี๋ยวเฮียต้อยจะพาไปดูของจริงเลยนะเป็นยังไง ยอดวิวดูสามแสนฝ่าสามแสนฝ่าเลยเนี่ย ที่คลิปที่เฮียต้อยให้ลูกค้าดูสามแสนฝ่านั่นแหละเกือบสี่แสนนะนี่แหละสองชุดนี่เลยที่ลูกค้าดูเยอะที่สุดเลยนะนี่ของจริงฮะของจริงอย่างชุดนี้จะเป็น power mix นะ power mix แต่ตู้เป็นเป็นตู้พ่นสีตู้เซฟพ่นสีแต่แหละเป็นแหลมจรวดแหลมจรวดแม่เหล็กร้อยห้าสิบนะสามร้อยวัตต์แต่ดอกตัวนี้ก็เป็นเบสเป็นดอกทำตู้เบสตู้ sub นั่นแหละดอกห้าร้อยวัตต์ก็ก็ดอกตัวเดียวกันที่ทำตู้ sub สิบห้านิ้วนั่นแหละตะแกรงเหล็กนะเป็นตู้พ่นสีนะตู้พ่นสีตัวนี้จะเป็น power mix power mix ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยเป็น power mix นะและเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ก็ได้นะได้หมดเลยฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ได้สิบหกโปรแกรมเลยนะ อี คิว ซ้ายฝานะ อี คิว สองชั้นเลย อี คิว สองชั้นเลยนะเล่นไม้ได้เล่นไม้กีตาร์หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเลยนะมีที่เสียบได้สองแบบเลย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้แจ็คแจ็ค phone ก็ได้นะก็ตัวนี้เป็นจะเล่นง่ายนะเล่นง่ายตัวนี้เล่นง่ายเป็นมันเป็น power mix นะส่วนชุดนี้ชุดนี้ก็จะเป็นตู้ตู้ห่อหนัง เป็นตู้ห่อหนังนะลูกค้าขอบพลาสติกนะแหลมนี่ก็จะเป็นแหลมเปโซ่แหลมเปโซ่ไม่ใช่แหลมแม่เหล็กนะแหลมขดลวดอ่ะขดลวดสองตัวนะแหลมสองตัวตะแกรงพลาสติกแต่ตัวนี้จะเป็นดอกสี่ร้อยวัตต์แล้วนะดอกสี่ร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนั้นมันห้าร้อยตัวนี้มันสี่ร้อยเป็นสี่ร้อยท่อเบสสามรูเลยแบรนด์นากาชินะนะเป็นตู้ห่อหนังห่อหนังนี่ก็น้ำหกได้นะไม่ใช่น้ำหกไม่ได้แล้วก็จะใช้ จะใช้แอมบ้านนะแอมแอมแอมหลายๆสีเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกแอมบ้าน บี อี คิว สอง อี คิว ซ้ายขวาเลยนะ รุ่น เอ็น เค หนึ่งหกแปด ตัวนี้สามร้อยวัตต์นะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้เล่นไมค์ได้สี่ตัวเลยนะเล่นไมค์ได้สี่ตัวเลยนะ ข้างหลังก็ จะมีก็มีพัดลมก็อันนี้ต่อสาย ชุดนี้นะชุดที่ต้อยจับอยู่นี่นะก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางก็ลูกค้าจะได้แอมตัวนี้รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีสามร้อยวัตต์หนึ่งตัว ตู้ตู้บ้านไม่ตู้บ้านนี้นะสองสองตู้สิบห้านิ้วพร้อมสาย พร้อมสายเลยนะพร้อมสายสายลำโพงเนี่ยลูกค้าเอาสายยาวกี่เมตรก็ได้เฉพาะรุ่นนี้นะกี่เมตรก็ได้บอกแอดมินได้เลยห้าเมตรสิบเมตรอะไรเงี้ยสายฟรีนะอยู่ในชุดหมดเลยชุดนี้ก็เป็นชุดสีระเบิดจะเป็น power mix power mix นี่รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะ ตู้พ่นสีก็ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะก็ลูกค้าสายนี่ก็อยู่ในชุดเหมือนกันเลยนะสายลำโพงจะจะเอาไปไว้ในชุดลูกค้าบอกแอดมินได้เลยจะใช้สายยาวกี่เมตรก็ได้นะก็สายนี่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะอยู่ในชุดเลยลูกค้าอย่างลูกค้าสังเกต power มา power แรกๆสมัยก่อนแรกๆเลยนะจะเป็น ดี เค Music นะก็เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเลยคลิปแรกๆคำว่า ดี เค Music เป็นนามสกุลนะแต่ว่าตอนนี้เฮียต้อยก็ปรับปรุงมาเป็น power ตัวนี้แล้ว รุ่นใหม่แล้วนะ รุ่นใหม่จะเป็นโลโก้ตัวนี้แล้วฮะโลโก้โลโก้มีหูฟังเนี่ยนะตอนนี้ก็เป็นโลโก้พวกนี้หมดแล้วนะลูกค้าโลโก้แบบเสื้อนี่เลยที่ที่ลูกค้าชอบเดี๋ยวเสื้อตัวนี้สวยไหมถ้าถ้าสวยลูกค้าก็กด กดตัดตะไคร้กดกดชมให้หน่อยว่าเฮียต้อยใส่เสื้อสวยจังเงี้ยอย่าง power ตัวนี้นะเป็นเป็นเป็นคลิปที่เฮียต้อยรีวิวที่ลงไปในที่ช่องนะช่องตู้ลำโพงนากาชินะตัวหนึ่ง รุ่นรุ่นนี้นะรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้าเนี่ยก็ใช้ดอกได้สี่ใช้ดอกสิบห้าโค้งปั๊มได้สี่ดอกนะข้างได้สี่ดอกห้าร้อยวัตต์นะที่เฮียต้อยใช้อยู่ทำสี่คูณสี่เนี่ยราคาก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ฟรีค่าขนส่งด้วยนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินหน้าบ้านเลยนะเก็บเงินปลายทางเลยนะลูกค้าตัวนี้เลยนะที่เฮียเฮียทำมาต้อง ห้าหก ปีที่แล้วเลยนะ ห้าหก ปีที่แล้วจนกระทั่งเดี๋ยวนี้วันนี้ปัจจุบันนี้เลยนะเฮียเฮียว่าเฮียขายเป็นเป็นหมื่นๆตัวเลยนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังขายดีอยู่นะสเปคที่ที่ห้าหกปีที่แล้วอ่ะแรกๆจะเป็น ดี เค Music ใช่ไหม ก็ตัวเดียวกันนี่แหละแต่ว่าข้างในเนี่ยแผ่นปิ้นเนี่ยข้างในเหมือนกันแต่ข้างหน้ามันเป็นคนละโฉมนั่นเองนะคนละโฉมที่ลูกค้าต้องการมันเปลี่ยนแปลงเฉพาะโฉมหน้าเท่านั้นเองนะลูกค้าอย่างคลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกๆนะที่อยู่ในช่องตู้ลำโพงนากาชินะเป็นคลิปแรกๆที่เฮียลงรีวิวไปนะชุดนี้เป็นชุดคอลัมน์นะลูกค้าเห็นไหมชุดคอลัมน์นะเป็นชุดคอลัมน์ช่องตู้ลำโพงนากาชิ ลูกค้าเนี่ยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะพามาดูตัวจริงดูดูในรูปแล้วก็ยังสู้ดูตัวจริงไม่ได้ตัวจริงเป็นตัวนี้เลยลูกค้าเป็นคอลัมน์เป็นคอลัมน์สี่นิ้ว นะคอลัมน์สี่นิ้วนะคอลัมน์สี่นิ้วตะแกรงตะแกรงปั๊มตะแกรงเหล็กนะคอลัมน์สี่นิ้วหนึ่งสองสามสามดอกนะหนึ่งสองสามสามดอกดอกที่สี่ก็เป็นดอกแหลมนะก็เป็นตู้ทรงนี้เลยนะ ข้างหลังก็ เอ่อเป็นรูสเปกก้อนสองรูนะรูสเปกก้อนอันนี้เป็นท่อลมท่อเบสนะอันนี้เฮียต้อยใช้ไม้เอ็มทำนะ ใบละ สองพันแปดร้อย นะลูกค้าใบตูดก็เป็นที่เสียบเสาเสียบเสา สองพันแปดร้อย นี่ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ นากาชินี่คือเริ่มแรกเลยนะเริ่มแรกก็ตั้งบริษัทมาก็สามสิบกว่าปีแล้ว ตั้งนากาชิก็เอามาจากสมัยก่อนนู้นนากาบิชิเขาดัง ก็เป็นเครื่องเสียงนากาชิ ก็ทำกับน้องชายก็สมัยทำได้ถ้าพักน้องชายก็ได้ปีสี่ศูนย์ น้องชายก็ไป ขายทั่วออนขายหยิบปัวทั่วประเทศแต่นี้เช็คมันมีปัญหาเช็คเด้งมั่งอะไรมั่งน้องชายก็ไปไป ตามเก็บเช็คก็เกิดอุบัติเหตุก็เลยตอนหลังก็เฮียต้อยก็มาทำคนเดียว ทำคนเดียวก็ทำอยู่ทำไปเรื่อยๆรับจ้างก็ทำบริษัททันนี้เขาก็มาจ้างทำหลายหลายยี่ห้อก็มาจ้างทำรับรับจ้างเขาประกอบกันฮะรับจ้างเขาประกอบตอนนั้นก็สู้ชีวิตก็ ฉีดพลาสติกด้วยฉีดยี่สิบสี่เลยนะ ฉีดยี่สิบสี่เลยก็กลางคืนก็สองคนผัวเมียนะสองคนผัวเมียก็ มาเติมเม็ดสมัยนั้นยังมีต้องลงมาเติมเม็ดทีละถุงอ่ะ สองชั่วโมงก็ต้องตื่นมาเติมเม็ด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 เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขามีเครื่องดูดเม็ดแล้วฉีดพลาสติกต้องเดินเครื่องเดินตลอดยี่สิบสี่เลยนะมันก็จะหยุดไม่ได้แต่เดินได้บางตัวนะมีเครื่องไหลสิบกว่าตัวเดินไปบางตัว ก็ ตีสองตีสามก็ตื่นตื่นมาเพื่อ มาเติมเม็ด ก็ เฮียต้อยก็ไม่ได้ตื่นมาเติมคนเดียวนะก็ช่วยกันสองคนผัวเมียก็ลำบากมาด้วยกัน ออกแบบให้เขาด้วยแล้วประกอบด้วยก็ทำให้หลายยี่ห้อนะทำให้ เอมริโกทำให้ยี่ห้อฟ็อก แต่ยี่ห้อของเราเองสมัยก่อนจะเป็นยี่ห้อแมน ถ้าลูกค้ารุ่นเก่าๆก็น่าจะคง จำได้ยี่ห้อแมน ทำโมเองฉีดพลาสติกเองบริษัททันนิงเขาก็มาจ้างทำ ทำวิทยุคัสเซ็ตวิทยุที่ลูกค้าคงจำได้นะแล้วก็เสียบปริ้นเองอะไรมีคนงานสมัยนั้นมีคนงานเยอะนะมีคนงานก็ห้าหกสิบคนวันละร้อยกว่าบาท วันละร้อยกว่าบาท ก็เอาคร่าวๆนะแล้วก็มามีมีช่วงหนึ่งช่วงโควิด ตอนนั้นก็มีลูกแล้วลูกก็อยู่ประมาณม หก ลูกฝาแฝดหญิงชาย ก็ประมาณเขาเรียนอัสสัมฮะอัสสัมแล้วอีกคนก็เรียนกรุงเทพคริสเตียน ฝาแฝดชายหญิง แล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่มีรายได้อะไรเลยมีมีเซลล์ห้าคนทุกภาคเลยนะมีรายจ่ายมีลูกน้องอยู่สามสิบกว่าคนก็ต้องจ่าย แล้วก็ ก็ต้องจ่ายแต่ไม่มีรายได้นะมีจ่ายมีทองก็นี่พูดจากใจจริงเลยนะคิดไงก็พูดอย่างนี้ ก็ มีทองก็ขายทองมีรถก็มีรถหกล้ออยู่สามคันก็ขายหมดมีรถรถส่งของรถส่งเซลล์อยู่สิบคัน ก็ขายหมด ขายทุกสิ่งทุกอย่างสร้อยเส้ยมีอะไรก็ขายหมด ก็เฮียต้อยก็ลำบากก็เงินหมื่นก็คือเยอะนะเงินหมื่นก็คือเยอะแล้วก็มาได้ ลูกสาว คนชื่อฟอนต์เนี่ย เขาก็แม่เขาก็คุยกันว่าแม่เขาก็เครียดเขาก็บอกว่าลูกสาวว่าจะช่วยยังไงได้เพราะว่าทางโรงงานก็จะไปไม่รอดยังไงก็ไปไม่รอดฮะเพราะว่า เออเฮียต้อยดูแล้วยังไงไปไม่รอดก็ต้องมีก็เฮียต้อยคิดว่า ทำไงก็ได้ให้ลูกสองคน จบ จบมหาลัยให้ได้ ขายจะขายทรัพย์สินขายอะไรก็ต้องแต่มันก็ขายยากมันช่วงโควิดอ่ะ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ต้อยคิดว่ายังไงไปไม่รอดอยู่แล้ว ก็เลยจุดพลิกผัน ลูกสาวก็คนที่ฟอนเนี่ยเขาก็ไปเรียนออนไลน์เขาก็ไปศึกษาทางด้านออนไลน์ แล้วก็ เฮียต้อยก็อยากให้เขาเรียนจบปริญญาตรีนะเขาก็ไปสอบได้ที่จุฬาคะแนนก็อันดับหนึ่ง อย่างไงเขาก็ไปเรียนออนไลน์ไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนเรียนถึงด้านเพื่อมาช่วยทางโรงงาน ทางโรงงานก็มีหนี้เยอะมีหนี้หนี้เยอะแยะไม่ก็เยอะหนี้เยอะ แล้วก็ ทางได้ลูกสาวก็มาช่วย มาช่วยเนี่ยก็เฮียต้อยก็ช่วยกันนะทุกคนก็ช่วยกัน ทุกคนก็ช่วยกันก็ ก็ มีหนี้ทุกวันนี้ก็ หนี้ก็ น้อยลงฮะก็ใกล้หมดก็ ก็คือเฮียต้อยก็สุดท้ายนะ จะบอกเพื่อนๆพี่ๆญาติๆและว่าเพื่อนๆเลยนะ คืออย่าไปสร้างกรรมนะสร้างแต่บุญทำบุญ ทำบุญเราพอที่เราทำได้อย่าไปสร้างกรรม สร้างทำแต่บุญ แล้วก็ชีวิตนี้มันก็จะดีขึ้นแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งก็ทาง ต้องก็ต้องประหยัดอะ ทางที่มีหนี้เยอะแยะไม่อยากบอกนะตอนนี้ก็เหลือน้อย แต่ก็ต้องประหยัดนะ แต่ก็ ทุกอย่างมันก็ต้องสู้อะก็ต้องสู้ชีวิตก็ต้องสู้ สุดท้ายนะก็มันก็ต้องสู้ เดี๋ยวต้อยก็จะบอกเยอะๆเออเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมันต้องสู้ฮะมันต้องสู้เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่แล้วก็ ก็อย่าไปสร้างกรรมเท่านั้นเองนะอย่าไปสร้างกรรม ก็ <coughs> เอ่ออันนี้ก็ แต่มีอะไรเยอะเลยนะมีอะไรเยอะเลยนะมีอะไรอีกเยอะ ก็ถ้าถ้าจะเล่านี่ <laughs> เดือนหนึ่งไม่จบ <laughs> จะเล่าจะเล่าชีวิตนี่เดือนหนึ่งไม่จบ